4มั้งนะฮะน่าจะเป็นวันที่
นะ
4นะก็เติมเต็มวันที่5
วันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกา <chuckles>
จำ มันผิด
ค่ะ
เนี่ยจะลอยกระทงซะก่อนแล้วเนี่ยนี่ครับเสาร์1ถึง2นี่ครับเสาร์ที่1อาทิตย์ที่2นะครับ
วันเสาร์ที่ 1 ค่ะ จ้ะ นี่เป็นช่วงประมาณเย็นๆของวันเสาร์นะคะก็ได้
เราไปร่วมกัน เดินทางไปน้องมวยทีมงานก็ไปก่อนแล้วฮะล่วงหน้าไปก่อนพร้อมกับคณะมูลนิธิหัตถาธรรมนะฮะไปดำเนินการดำเนินจิตนะร่วมกันแต่รายการนะติดตามไปพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
บางท่านนี่ล่วงหน้าไปบอกว่าอยากจะได้มาเจอมาร่วมงานบุญร่วมกันก็มาเตรียมตัวกัน
นะครับหลายคนก็ไปด้วยอนุโมทนาบุญกุศลนี้ต้องขอบคุณนะฮะ ไกลๆนะฮะไปนะฮะแล้วก็ไกลพอสมควรนะ 6-7 ชั่วโมงด้วยกัน แล้ววัด Ban Dong นี้เราไปอุปถัมภ์ค้ำชูนะฮะโบสถ์นี้นะจริงๆแล้วสร้าง บางที่ปกติตั้งไว้7 ปีตอนนี้3 ปีเสร็จจะเข้า4 ปีก็จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมนะฮะเสร็จพร้อมพระเอาพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
โบสถ์พระพุทธวิหารก็เสร็จโบสถ์หลังนี้ก็เสร็จนะฮะเห็นไหมล่ะฮะผมตั้งใจทำมาตั้งแต่โครงการสร้างพระศิวลีก็เสร็จโครงการ108พระองค์และทั่วประเทศทั่วโลกนะทีนี้ส่วนนี้นะท่านผู้ชมในการสร้างพระวิหารจอมราชันก็สำเร็จเสร็จสิ้นไม่เกินปีหนึ่งโบสถ์ก็บอกว่า7ตอนนี้ก็3 ปีเสร็จก็สำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมๆกันแหละครับ
ค่ะ เนี่ยบุญใหญ่จริงๆ
นั้นต้องอนุโมทนากุศลสายกุศลนี้ด้วยแต่ละที่ก็เป็นกฐินในครอบครัวมิราเคิลในกฐินครูก็นะครอบครัวจิตนะอะไรแล้วก็มูลนิธิถาธรรมก็ล้านขึ้นตลอดนะฮะ
ค่ะ
เราไม่เคยทำบุญอย่างนี้มาก่อนเลยก็อนุโมทนาบุญในสายกุศลนี้แต่รายการทุกคนด้วยนะฮะที่ติดตามไปด้วยกันครับ
บอกว่า2ที่นี่เป็นกฐินเงินล้านจริงๆแล้วก็หลายท่านนะคะได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมบุญร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นที่สระแก้วเองก็ตามหรือว่าที่พิษณุโลกเองก็ตามทุกท่านก็รู้สึกปลื้มปิติบอกดีใจได้เดินสายบุญร่วมกับครูหัตถานี่เอง
ใช่เงินล้าน ใช่ ครับ ครับ ครับก็ไป ด้วยจิตด้วยใจนะท่านผู้ชมพระจะได้สำเร็จนะครับโบสถ์จะได้สำเร็จผลนะครับ สิ่งที่ทำเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมท่านก็เห็นว่าผมเหนื่อยไหม น้องสายนะฮะผู้เข้าประกวด The Face Thailand นะฮะทางช่อง 3ที่ผ่านมาให้กำลังใจแล้วกันศิษย์มีครูเหมือนกัน
<chuckles> สาย ตามไปด้วย ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เหมือนกันค่ะ
นะครับอย่างน้องรัชนกศรีวรพันธ์ก็ออกนะซิงเกิลใหม่
ตามครูหัตถา ใช
นะค่รับไปโหลดไปดูกันได้นะครับ
ค่ะ
ชุดไหนนะ
ชื่ออะไรนะจุดไฟใต้น้ำใช่ไหม ใช่ไหมอาจารย์หนูจำ
จุดไฟใต้ฝนไหม
จุดไฟใต้ฝนหรือเปล่าหนูจำชื่อไม่ได้เลย
จุดไฟใต้ฝนนะครับยังไงก็ศิษย์มีครูเหมือนกันหลากหลายคนนะ
โอ้เยอะอะ
มากราบไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นศิลปินที่โด่งดังนะฮะอย่างเงี้ยก็เป็นผู้เข้าประกวดที่นะฮะชื่นชมด้วยบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติธรรมกัน
ค่ะ
นะครับสิ่งตรงนี้สำเร็จที่ผลทั้งนั้นแหละฮะ
ค่ะ
คือถ้าคนที่มีครูผมไม่เห็นว่าตกต่ำเลยนะฮะมีแต่คนที่สูงขึ้นสูงขึ้นแม้แต่โบสถ์วิหารก็เสร็จแล้วแรงครูนี่แรงมาก
ใช่ค่ะ
แรงแล้วต้นปียันปลายปีโอ้โหนะฮะ อย่างที่บางทีนะฮะยังปลื้มอกปลื้มใจนะกับครอบครัวกับคณะพวกเราที่ได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลให้กับชาวบ้านนะฮะต่างๆ คือบุญเนี่ยยิ่งทำยิ่งมีปาฏิหาริย์
ใช
แต่ปาฏิหาริย์แล้วก็ต้องรู้จักว่าปาฏิหาริย์นั้นเป็นพุทธปาฏิหาริย์นั่นเองนะครับบุญบารมีเกิดนะฮะ
่
นะฮะแล้วก็ไปได้ ธงนี้ไม่ได้มาเผื่อนะฮะธงนี่
เพราะว่าหลายท่านบอกว่าอยากร่วมบุญกันที่นั่นหมดเลย
ใช่ธงมหาราบเมตตานะครับ
ค่ะ
นะเป็นธงเวลากฐินก็จะมีการใช้ธงเนี่ยเป็นสิริมงคลในเรื่องของกฐินนะฮะเป็นบางคนก็เอามาค้าขายกันนะเสริมบารมีต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีนะฮะพระพุทธราชนะครับที่ได้รับจากวัด Ban Dong มาแจกท่านผู้ชมด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคอยติดตามว่าเป็นอย่างไร
เห็นว่าอาจารย์บอกว่าไม่ลืม
นะฮะ
แฟนรายการที่ไม่ได้ไปก็ไม่ลืมบอกว่าต้องเอามาฝากเหมือนกัน
ใช่ครับ นะฮะสิ่งต่างๆในท่านผู้ชมนะฮะเราเรียกว่าเรื่องพิธีกรรมก็เข้มข้นเรื่องการทำบุญก็ เข้มข้นเช่นเดียวกันและโดยเฉพาะเราเจอกันตรงนี้แล้วก็เป็นงานกฐินไฟ
อืม
วันที่30พฤศจิกายน
ค่ะ
จะเต็มแล้วท่านผู้ชมนะกฐินไฟนี่ไม่ใช่น้อยบางคนบอกเอออาจารย์รอก่อนก็ได้รออาจจะรอได้แต่ไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้ก็คงปิดรับสมัครแล้วรับเพียงแค่200กว่าท่านที่ชลบุรีนะฮะที่ชลบุรีด้วยกันด้านใครใกล้ๆนะเป็นครอบครัวเป็นคณะเป็นบ้านเรือนมาไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่ลูกนิมิตเดี๋ยวเราไปนะวันที่เดือนกุมภา
ใกล้แล้วค่ะ เกินกว่า ค่ะ
ลูกนิมิตลูกเอกก็เป็นของผมนะฮะแล้วก็แฟนๆรายการหลายคนก็ได้ครอบครองขออภัยนะฮะได้จับจองนะเป็นเจ้าภาพในการฝังพระอุโบสถอันนี้วัดคือจริงๆเนี่ยพระอุโบสถนี่หลังเก่าตอนแรกว่าจะเอาพระพุทธเตโชชัยไปไว้ปรากฏว่าสร้างมาแล้ว 3-4 ปียังไม่ได้ไว้ไม่ได้นะต้องไว้ในโบสถ์หลังใหม่ก็เลยดำริกันในการสร้างโบสถ์
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เป็นอุโบสถมหาอุดเลยนะฮะมีเมตตามหาราบเป็นโชคนะฮะเป็นเปรียบเสมือนความเป็นคงกระพันชาตรี ในดวงจิตด้วยความเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปวงย่อมคุ้มครองและเป็นสรณะ นะฮะ
แล้วนั้นอาจารย์ก็ได้พานะผู้ที่ได้เข้าร่วมงานก็เข้าไปกราบไหว้ร่วมกันด้วย
ใช่ครับ นะขอพรเสริมสิริมงคลกันแต่ละคนแต่ละผู้แต่ละนามเนี่ยก็มาด้วยใจนะฮะมาด้วยแรงศรัทธานะครับมาแรงครูนั่นแหละ นะครับก็มีการน้อมนำนะให้ความสิริมงคลให้เกิดขึ้นในชีวิตชีวิตก็จะมีทางออกนะครับ อากาศก็เย็นๆนิดๆนะฮะแต่ก็ไม่ร้อนไม่หนาวมากนะครับไปแบบสบายๆ
ใช่ค่ะแต่วันนั้นต้องบอกว่าผู้คนที่ Ban Dong นี่เยอะมากเลยนะมาร่วมงานกันในช่วงเย็นร่วมกัน
ใช่ใช่ นะฮะแล้วก็มีรำวงย้อนยุคนะครับด้วยนะแต่เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยที่มานะฮะมาด้วยแรงศรัทธา
ค่ะ
คือไปทุกปีนะของเราเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูตั้งแต่พระป่าตั้งแต่กฐินสิ่งที่มาเนี่ยนะฮะให้เห็นเลยว่าเรานะจะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าวัดวาอารามต่างๆสถานที่ที่ทำเนี่ยโดดเสร็จตรงนี้นะฮะเราก็ไม่ยึดวัดใดวัดหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ วัดไกลๆก็มีที่กันดารก็มาก
สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Miracle Channel ของบริษัทกันตนากรุ๊ป
เดี๋ยวก็มาอีกนะครับท่านผู้ชมผมชอบคิดโครงการที่สร้างบุญสร้างกุศล
วันนี้ผมมาพร้อมคณะ รองประธานมูลนิธิคณะกรรมการมูลนิธิ
บอกแล้วนะฮะ เป็นอานิสงส์บุญที่แม่เกิดขึ้นมาแม่ให้ผมเกิดแม่มันชื่อบุญชินไง
รวมถึงพิธีกรทางช่อง Miracle Channel และก็น้องทรายนะครับที่เมื่อเย็นนี้นะ
ก็ทำบุญจนเคยชิน นะครับ
พวกเราก็เลยได้ตามรอยบุญอาจารย์ด้วยเลย
ทางช่อง 3 ประกวด The Face Thailand
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์วันครูด้วยเลย
นะครับ นี้ด้วยวันนี้มาให้กำลังใจ
สองมือหัตถาสองขามิราเคิลเนี่ยจะก้าวไป
ให้พวกเราได้สร้างบุญ
กระโดดไปนะฮะต่อเติมเติมเต็มไปกับสิ่งที่เขาเรียกว่าสายบุญแรงกุศลนี่แหละฮะ
รวมทั้ง ได้สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในการ สร้างพระอุโบสถหลังใหม่
ไม่มีที่สิ้นสุดนะไม่มีคำว่าเบื่อ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยให้กับพวกเราถึงแม้ว่านะทีมงานบ้างนะฮะแฟนรายการแต่ละคนนะฮะจะเหนื่อยล้าโรยแรงแต่ทุกคนพร้อมใจที่จะไปช่วยวัดวาอารามต่างมาด้วยใจ ฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะใครที่มีกำลังพอกริดยังเหลือนะแล้วเหลือจำนวนนะฮะ10
อืม
ต้นๆนะฮะฉะนั้นแล้วมีเจ้าเข้าเจ้าของเยอะแล้วจะไปทำพิธีนะฮะไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ครูกิจนะเสริมสิริมงคลในวันที่5
ค่ะ
ธันวาคมฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยผมจะให้แค่อธิษฐานจิตแต่หลายคนอยากได้บูชาก็เลยดำริว่าอ่ะในเมื่อจะสร้างฐานพระยอมเสียสละนะครูกิจครูบาอาจารย์เนี่ยนะฮะเอาครูกิจให้แต่ละท่านแต่ละผู้ที่เข้ามาในกิจกรรมของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้บูชาสักการะนะเป็นมงคลกับชีวิต
ค่ะ
แล้วหายากมากนะครับนะฮะ
คือ
สิ่งที่เป็นกิจโบราณด้วยนะฮะไม่ใช่กิจนะเพิ่งมาทำใหม่ไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละก็แต่ละเล่มก็จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปแต่ว่าในส่วนของความเข้มขลังนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าผ่านพิธีกรรมมาเยอะมากจริงๆ
ครับ ครับแต่ละคดของกิจจะมีความหมายทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ
<clears throat> เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะเช่าบูชาจะต้องรีบโทรเข้ามาสักนิดหนึ่งนะฝากชื่อไว้ก็ได้ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้และทีมงานก็จะติดต่อกลับไปนะเพราะว่าถ้าครบจำนวนหรือว่าหมดแล้วเนี่ยไม่มีเพิ่มเติมแล้วจริงๆทำเพิ่มเติมไม่ได้
แล้ว ครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยพระเดชคุณเจ้าหลวงพ่อรวยนะฮะวัดตะโกเนี่ยก็จะอธิษฐานจิตให้ด้วยแล้วก็นะจะนำเตรียมพร้อมไปทำพิธีนะเดินกฐินไปเป็นพิธีสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่พิธีใหญ่ที่สุดหนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือพิธีพระพุทธพิธีรอนะพระพุทธมหาจอมราชันในช่วงที่เป็นโพนะฮะใบโพใบฉัตรเนี่ยเปรียบเป็นเหนือบันไดสี่ขั้นนะถึงทางนะฮะถึงทางพระนิพพานเป็นเบื้องต้นเลยให้กับชีวิตแต่ละท่าน
นะ5 ธันวาคมที่วัดจระเข้ใหญ่นะบอกหลายท่านบอกยังงงอยู่เอ๊ะจะไปที่เขื่อนลำตะคองหรือเปล่านะเราไปเจอกันที่วัดจระเข้ใหญ่สมุทรปราการ
นะครับ อันนี้คือรุ่งอรุณของเช้าวันที่ 2นะฮะ
ใช่ค่ะนั่นจะเป็นเข้าสู่ในส่วนของพิธีเนาะมีการฉลององค์กฐินกันด้วย
ใช่ครับ
ที่นั่นต้องบอกว่าชาวบ้านเขามากันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะ
เช้าตรู่ฮะ
เช้าตรู่เลยมารอคอย
นักมวยไม่ทันตื่นแล้วเขาตื่นกันแล้วนะฮะเขามารอคอยนะฮะทำ
<chuckles> มารอคอยกัน
สิ่งที่สมหวังสิ่งที่ตั้งใจเราสิไม่ได้หลับได้นอนเลยเพราะว่าเตรียมตัวนะฮะในเรื่องของตั้งกองพระป่ากองกฐินเนี่ย คือแรงศรัทธาแรงบุญเนี่ยท่านผู้ชมไม่มีเหือดหายไปนะฮะจากครอบครัว Miracle Channel โดยจะมีพระพุทธวิหารจอมราชันที่เราบอกเนี่ยฮะเนี่ยที่จะตั้งตระหง่านอยู่เหนือเขื่อนลำตะคอง
ค่ะ
และช่วงนี้นะฮะร้านคงร้านค้าก็เข้าใจกันอยู่นะฮะ
อา
เราก็จะปรับชัยภูมิตัวนั้นนะครับไม่ใช่ผมปรับนะฮะเป็นหน้าที่ของ
พอมอง ทางการเขาปรับพอดีเลย
ทางการเขาปรับพอดีนะเราก็มาสร้างกุศลกันผ่านไปลำตะคองปุ๊บเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมก็จะเห็นเลย แล้วผมเรียนให้ทราบว่าฝ่ายจะอยู่ตรงนั้นยากที่สุดยากมากๆเลยต้องทั้งเดินทั้งประสานทุกวันนี้ต้องมานะฮะวางแผนเส้นลวดขดลวดไอจะใช้ปูนทรายเท่าไหร่เนี่ยต้องมาเป็นส่วนกลางเป็นคนดำเนินการหมดนะฮะ ได้ แฟนรายการนะครับเราก็วิศวกรที่เป็นศิษยานุศิษย์นะครับมาอุปถัมภ์ค้ำชูกันมันก็เลยลื่นไหลบางครั้งเนี่ยมีเงินบางทีไม่ทำไม่ได้เหมือนกันนะม้วยนะฮะ
อืม
ยิ่งทั้งไม่มีเงินด้วยยังต้องใช้กำลังภายในนะละเอียดทุกขั้นตอน
ใช่
นะฮะการดำเนินการต่างๆต้องเรียบร้อยไปไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามนะปรับชัยภูมิก็ลำบากตอนนี้เดินทางไปนะค่อยๆปรับชัยภูมิกันแล้วฮะกำลังจะก่อร่างสร้างฐานเร็วๆนี้แล้วฮะวันสองวันนี้แล้วนะฮะสิ่งตรงเนี้ยมาด้วยแรงใจแรงศรัทธาแรงครูนะครับเราทำเนี่ยพระมูลค่าตั้งประมาณ10 ล้านบาทเบ็ดเสร็จแล้ว 10 ล้านกว่าๆเนี่ยฉะนั้นแล้วไอ้กว่าๆตรงนี้สำคัญนะฮะร้านต้นๆเนี่ยก็มีมูลค่ามีเงินประมาณ
ใช่ค่ะ 10 ล้าน
4-5 แสนบาทนะครับรวมกับส่วนหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน6 แสนแหละแต่ยังขาดอีกประมาณครึ่งทางท่านผู้ชมฉะนั้นการบูชากฤษหรือแม้แต่โครงการ 999 มหามงคลที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมบุญกุศลกับผมเนี่ยมันเป็นแรงทำให้ผลักดันสำเร็จได้ขอตัวแทนนิดๆหน่อยๆเอามาเยอะมากดูกันนะฮะเป็นหลายๆคนเนี่ยหลายๆบ้านแต่ตัวแทนแต่ละคนที่มีกำลังพอช่วยส่งเสริมได้จะเป็น 1,000 บาท 10,000 บาทนะก็คือเงินตรงนี้ไปไหนเงินตรงเนี้ยมูลนิธิโดยเฉพาะผมอาจารย์ณฐาเนี่ยเป็นประธานมูลนิธิอัฐาธรรมร่วมกับ Miracle Channel ก็จะเอาเงินไปสร้างจริงๆนะครับ สร้างให้เห็นแล้วก็จะมีบิลทุกบิลนะฮะออกในนามมูลนิธิออกในนามองค์กรการกุศลเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าเราไปทำจริงๆท่านได้เห็นนะฮะไม่ใช่ว่าพระนี่มาบริจาคแล้วดองไว้เป็นปีๆ
ค่ะไม่
มาเท่าไหร่ชำระหนี้ล่วงหน้าด้วยนะพระไม่เสร็จแต่เตรียมเงินเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีหนี้กันแล้วแหละแต่ฐานพระที่ทั้งมวยเอ้ย
ค่ะ เหลืออีกนิด <chuckles>
เหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะครับเหนื่อยแล้วก็บอกว่าเหนื่อยแล้วต้องวางแผนต่อเนื่องงั้นท่านผู้ชมเป็นกำลังใจผมอีกสักนิดนะจะถึงเส้นชัยแล้วครับ
ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้งานกฐินครั้งใหญ่ค่ะ แล้วก็เราจะได้รวมใจกันนะคะ ทุกบาททุกสตางค์เราจะร่วมกันสร้างโบสถ์หรือว่าพระอุโบสถแห่งนี้ แล้วก็ในมือว่านี่นะคะคือรายชื่อ SMS ของทุกท่านที่ส่ง SMS เข้ามาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตามสัญญาบางท่านเดินมาถึงที่นี่ก็มาร่วมบุญกันส่วนท่านไหนไม่ได้มานี่แหละค่ะร่วมกันส่ง SMS เลยนะคะ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะตามสัญญาบางท่านเดินมาถึงที่นี่ก็มาร่วมบุญกันส่วนท่านไหนไม่ได้
โอกาสได้ ถวายทั้งพระธาตุพระศิวลีและก็พระศิวลีที่ผมได้มอบให้พร้อมกับสร้างพระในโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณย้อนประมาณ 3-4 ปีที่แล้วคือพระนี่มอบก่อนที่โบสถ์จะทำนะจะลงตำฐานเนี่ยเราก็ขอบารมีหลวงพ่อเรืองเนี่ยนะให้ประสิทธิโชคเสริมชัยวันนี้
ค่ะ
วันที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสได้อาราธนาท่านไปประดิษฐานและน้ำมือก็ได้เข้าร่วมพิธีด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะสิ่งตรงนี้นะครับ นี่ท่านในอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับให้เกียรติในการจุดเทียนชัยนะเทียนครูเสริมสิริมงคลนะฮะเสริมความเป็นคนให้กับพิธีกรรมในครั้งนี้ผมเชื่อว่าความสุขสวัสดีได้เกิดขึ้นนะฮะแล้วเป็นแฟนรายการแล้วนะฮะท่านในอำเภอ
นายอำเภอค่ะ ใช่ค่ะแต่
ชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญในสายกุศลครั้งนี้ด้วย
บอกว่า
นะครับ
พอได้ทราบว่าอาจารย์จะมาที่นี่นี่รีบมาเจอเลย
รีบมาเจอเลย
นะเป็นวันที่ดีๆเลยที่ว่าจะเจอกัน แล้วก็จะเข้าสู่พิธีนะคะ
โอ้และพิธี ใช่พิธีกรรมแล้ว พิธีกรรมเข้มข้นมากมาท่านผู้ชมผมไม่ได้เน้นเรื่องทางพิธีทางเทพเจ้าเขาสิงเข้าตัวไม่ใช่เน้นเรื่องพุทธะเอาพลังความเป็นเจ้าพิธีพุทธะทั้งปวงเป็นสรณะเอากรรมฐานสมาธิที่สอนให้ท่านเนี่ยมาหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันในพิธีกรรมฉะนั้นท่านผู้ชมสนับสนุนผมเหมือนการทนุบำรุงศาสนาต่อไปนะครับเราเป็นเนื้อนาบุญให้ต่อยอดกันไปคนเดียวทำไม่สำเร็จโบสถ์คนเดียวทำไม่ได้นะฮะนี่กฤษครูกิตเห็นไหมล่ะฮะครูกิตนะฮะที่บอกท่านผู้ชมที่จะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของนะฮะพิธีเนี้ยทำมาเข้มข้นโดยตลอดฉะนั้นท่านผู้ชมแอบไว้นะฮะอุบไว้อย่าไปบอกใครเยอะเพราะมีอีกประมาณ10
นี่กริดเลย ค่ะ
พันเล่มก็หมดแล้ว
ไม่เยอะแล้วเนาะ
ไม่เยอะแล้วน้องมวย
และช้าไม่ได้ด้วยค่ะ
วันนี้อาจจะหมดแล้ว เหมือนนั่งกสิณไฟอย่าบอกพรุ่งนี้โทร
ไม่ทันเลย
เหมือนจะเข้าพิธี999บางคนพรุ่งนี้โทร
ก็ไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยนะฮะ
ต้องบอกว่าแป๊บเดียวจริงๆนะคะคุณผู้ชมถ้าตัดสินใจแล้วรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันก่อนได้เพราะถ้าช้าแล้วเราเปิดเพิ่มเติมไม่ได้
ครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้นะพุทธศาสนิกชนรู้ว่าผู้มีใจอันเป็นกุศลเนี่ยเขาจะทราบแล้วว่าทุกคนที่จะมาเนี่ยมาพร้อมด้วยกายด้วยจิตเนี่ยฮะกำลังอาราธนาพระศิวลีที่นะก่อร่างสร้างเต็มด้วยอาจารย์ฐานนี่ครับตั้งแต่สมัย ถวายพระพุทธบริหารขออภัยเอาพระพุทธบริหารก็ถวายที่นี่เหมือนกันที่999 องค์เนี่ยฮะทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นหนึ่งองค์เดียวใช้9
ตอนที่เป็นหน้าตัก9 นิ้ว
นิ้ว นะครับแต่ละคนแต่ละผู้ก็มานะฮะอาราธนาพระศิวลีขึ้น นะฮะเพื่อเสริมโชคเสริมลาภก่อน แล้วก็มอบพระธาตุให้พระเดชพระคุณเจ้าด้วยครับพระธาตุที่ประจำตัวประจำจิตนะครับนะพระธาตุศิวลีนะฮะ
ทุกคนก็ได้มีโอกาสมาร่วมกันใช่
ละเอียดทุกขั้นตอนเห็นไหมฮะพระเดชพระคุณเจ้าพระสงฆ์ก็เจริญพระชยมงคลคาถาสวดชยันโตนะเป็นมงคลกับชีวิต ละเอียดนะน้องมวยทุกคนก็มีโอกาสนะฮะได้บูชาสักการะขอพรกับพระศิวลีรวมทั้งขอให้ลาภโชคลาภสักการะพรใดที่ท่านผู้ชมได้ร่วมสร้างฐานพระได้ร่วมสร้างพระพุทธวิหารหรือว่าสร้างพระอุโบสถกับวัด
เอาว่า ค่ะ
Ban Dong ครั้งนี้ร่วมกฐินกับครูอัฐาคนนี้กลับไปร้านเท่าปัทวีทุกบาททุกสตังค์ขอเป็นอำนาจทรัพย์ปลดหนี้ทวีทรัพย์ด้วยบารมีพระพุทธปฏิหารจอมราชัน ฉะนั้นแล้วพระก็สำเร็จพระศิวลีก็สำเร็จโครงการโบสถ์ก็จะสำเร็จแล้วเห็นไหมล่ะฮะด้วยใจด้วยจิตที่แท้จริงด้วยความเข้มข้นเรื่องพิธีกรรมฉะนั้นแล้วใครนะฮะงานเรามี2วันนะวันที่4และที่ 5 ใช่แล้ววันที่4เนี่ยเราจะมีพิธีกรรมเสริมสืบชะตาด้วยนะครับเสียสตังค์ไหมเสียครับเสียค่าครูเล็กๆน้อยๆแต่ไอ้เรื่องไอ้ค่าครูมันเป็นเรื่องเล็กๆกำลังจะบอกว่าใครได้ที่นั่งกสิณไฟเตโชธาตุถ้ามีโอกาสมาเนี่ยมาอธิษฐานจิตกันในช่วงคืนวันที่4ก่อนที่จะรอพระพุทธหารจอมราชันงานเรามี2วัน
4 และ 5 ธันวาคม ค่ะ
วันที่5รอวันที่4เนี่ยเย็นๆนะงานเริ่มตั้งแต่5โมงไม่เกิน3ทุ่มเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีการอธิษฐานจิตด้วยกสิณไฟเตโชธาตุสวดนะพระคาถาพร้อมๆกันกับพร้อมๆครูนะฮะ เพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเราต้องให้สมพระเกียรตินะองค์พระพุทธหารจอมราชันเพราะโครงการนี้น้อมถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นโครงการใหญ่นะเป็นโครงการไม่ว่านั่งกสิณไฟเตโชธาตุหรือสร้างโบสถ์ก็ตามเราน้อมถวายเป็นพระราชกุศลสิ่งตรงนี้จึงบอกว่าในนามมูลนิธิอัฐาธรรมในนามองค์กรการกุศลและก็ในนามของครอบครัว Miracle Channel เราก็จะเห็นว่าเราทำบุญมาโดยตลอดไม่ได้ทำครั้งสองครั้งถ้านับบุญมาเนี่ยนับเป็นร้อยๆบุญที่เราไม่มีวันเว้นไม่มีวันว่างต่อการทำบุญเห็นไหมนะฮะ
และนี่ก็
แล้วทุกคนเนี่ยแม้แต่ทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะฮะยันอักขระเล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะ
มีอ้าปากกว้างรับทรัพย์นะครับพี่โชคชัยเรา
รับกัน
เมืองสางและก็คณะกรรมการมูลนิธิหัตถาธรรมรวมทั้งแฟนรายการนะที่ไปเนี่ย ก็อิ่มบุญกันนะฮะมีโอกาสได้ถวายพระไตรนะครั้งนี้ ทุกครั้งนี้ผมให้คนอื่นทำแต่ครั้งนี้เป็นการส่งท้ายแล้วกฐินส่งท้ายที่บอกไงฮะมันต้องมีส่งท้ายบุญแล้วว่ามันสำเร็จแล้วเนี่ยฮะนะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะเพราะว่าพิธีครั้งนี้ได้มีการสร้างเสริมธาตุครูกิจมีการเสริมธาตุบารมีให้ครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการอนุโมทนาในกุศลสายบุญให้เกิดขึ้นขอให้พระไตรจีวรนี้เป็นพระไตรด้วยการกฐินของพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าวาดขอให้บุญนั้นทั้งหลายสำเร็จกับท่านและปิยชนทั้งหลายมีพ่อแม่บิดามารดาและครูบาอาจารย์พร้อมทั้งผู้ที่ร่วงลับไปแล้วผู้มีพระคุณหรือว่าแม้แต่ท่านใดที่ทุกข์ทุกข์นั้นจงละลายหายไปทุกใดมีหนี้หนี้นั้นจงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยด้วยบุญนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ อืม ทุกท่านกำลังชมแบบสาธุเลยนะรับบุญร่วมกันนั่นเอง
ครับ นะฮะมีแต่รับนะฮะ กฐินเงินล้านนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนะปีแรกๆนะในอำเภอนะฮะอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกท่านพยุงคุ้มสุพรรณนะครับ
วันนั้นมันเป็นวันรวมผู้ที่เป็นศิษย์มีครูนะคะแล้วก็มาร่วมงานบุญร่วมกัน
ครับ
แม้กระทั่งชาวบ้านเนี่ยวัด
อันนั้นก็
Ban Dong เองก็ตาม
ใช่
อยู่บริเวณใกล้ๆอยู่จนจบพิธีอยู่จนจบว่าอาจารย์กลับเลยเนี่ยก็ยังอยู่รวมกัน
ใช่ ครับแล้วก็ชัดเจนนะฮะเงินสักบาทไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆนั้นนะฮะไม่มีคือเราไปทุกที่นะที่ผมเห็นว่าไม่ค่าอาหารอะไรต่างๆผมนี่ยกหมดนะฮะแม้แต่วัตถุมงคลต่างๆที่ได้จำหน่ายอะไรต่างๆนะฮะนะครับ
ใช่ค่ะ
1,121,168 บาทนี่ครับ 1 ล้าน
เต็มไปด้วยเหงื่อนะฮะคือร้อนจริงๆนะฮะเหมือนไก่ย่างถูกเผาเลย
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าโดยใจหัวใจครูเนี่ยฮะ
หัวใจครูเกินล้านเลย
คือท่านไม่ต้องกลัวเลยครับ เกินล้านเกินร้อยนะที่ท่านคิดว่านะก็มอบนะฮะโดยมีตัวแทนในอำเภอนะครับแล้วก็คณะกรรมการนะครับ เป็นบุญที่สำเร็จนะท่านผู้ชมนะฮะเราไม่ได้มาติดใจพกใจมากไปและเจ้าคณะอำเภอก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการให้ ธรรมะดีๆข้อคิดดีๆนะครับเจอกันทุกปีครับเจอกันทุกปี
เดี๋ยวปีหน้าจะมีพระป่าอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
มีพระป่านะฮะเดือนกุมภาต้นกุมภาท่านผู้ชมนะเพราะว่านะฮะอาจจะมีตอนนี้สำรองแล้วว่ามีเจ้าภาพนะลูกนิมิต3ท่านนะฮะ ลูกก็ไม่แพงแล้วแสนเดียวเอง
อืม
แต่เต็มแล้วนะฮะไม่มีอะไรครับไม่ได้บอกบุญแต่บอกว่าเต็มแล้วนะฮะเต็มแล้วเพียงแต่ว่าเดี๋ยวก็มีพระป่าไปอีกใครอยากทำบุญก็ไปทำที่วัดเลยนะฮะไม่ต้องมาโอนผ่านเข้าบัญชีแล้วนะครับนะฮะ บัญชีนี้ใช้บางครั้งบางคราวเท่านั้นนะเป็นกุศลมากุศลอนุโมทนาบุญเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
นี่แหละค่ะโบสถ์นะ
ลุล่วงไปเยอะแล้วนะฮะ